มีคนน่าไปถามคนนี้มาพบปะราษฎรก่อนนายก มาพบปะแล้วฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ครับ
เอ้ยพี่มีไอ้งบ30,000มันซื้อรถอะไรได้บ้างอะพี่
ไม่นะไม่รู้เหมือนกันแหละ
ฮะ แล้วพี่รับปูนปะ
แล้วพี่รับ ปูนปะ
ไม่มีตังค์ครับ
โอ้อะไรวะมีรถขับไม่มีตังค์ จะหลุดเลย
ซื้อโอซีล่ะ
อุ้ยรวยจังอะเฮีย พี่รับปูนมาพี่
รับ
ทุกคนมีใครอยากได้ปูนปะ
ทุกคนมี
ทำไมมันรวยกันอย่างว่ามีรถขับกันหมดเลยทำไมกูไม่มีวะ โอ้
มาอยากใช้เท่าไหร่คืนนึงกี่บาทนี่กูนี่กี่พันล่ะ
อุ้ย เฮียใจดีนะเนี่ย เอ้ยทำไมเฮียเป็นตัวผู้หญิงอะเฮีย
เป็นตัว ผู้หญิงอะเฮีย
ไม่มีตังค์เหมือนกันแหละ
โอ้งั้นขอรถได้ไหมทางนั้นอ่ะ
เอาคันนี้ก็ได้นะไปซ้อนด้วย
โอ้
ไม่
มีกล่องซ่อมอยู่ผมมี
ไม่ได้
เอ้ยแต่เฮียอย่าออกนะรถ
มีกล่องซ่อมอยู่ผมมีเหรอ
เอาเลย
แต่เฮียออกนะรถมันหายอะ
มันไม่หายมันไม่หายมันไม่ออกมันไม่หายนะ
แล้วทำไมไอ้นั่นทำไมรถผมหายอ่ะ
ไอ้รถคันนี้มันหายนี่
ไม่ผมไปยืมรถไอ้นั่นมา
ผมไปยืมรถไอ้ นั่นมามันหายอ่ะ
ไม่เขาไม่ใช่เขาเสียอะไรเขาขายอะไรนี่เขาทาเสียลูกไอ้มันหายแหละนี่
โอเคเฮียขอบคุณมากเฮียขอบคุณที่ช่วยเหลือกัน
เฮียขอบคุณมากเฮีย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลนาย รับปูนปะ
ไปครับ
ฮะ พูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
ไม่
ไม่คืออะไรรับปูนใหม่ๆเหรอ
เอาบอกพูดใหม่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โอ้ แต่ละองค์
สายไฟครับพี่รับสายไฟ
ฮัลโหลฮัลโหล
มีกี่อย่างพี่มีกี่อย่างพี่
มีปูนอันเดียวอ่ะรับปะ
รับหมดพี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เบลบนพี่
มันคืออะไรอ่ะ
อะ
เลเวลบนคืออะไร
อ๋อ ตรงคาบอาวุธไงพี่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปผมมั่วเดี๋ยวผมขี่รถมั่วๆไปก็ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่สายตำรวจไหมเนี่ย
สายอะไรผมไม่รู้เรื่องเพิ่งมา สายตำรวจอ๋อเขาจับได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ได้ดิ
เออรอก่อนเดี๋ยวไปหาแป๊บเดียวอย่าหนีล่ะ เฮียแม่งคิดว่ากูเป็นตำรวจเหรอวะเลเบลบนคือที่ไหนวะ สถานที่ทั่วไป เลเบล อันนี้เหรอวะครับ item เนี่ยเหรอ โอเค อ่ะพบกับผมแล้ววันนี้อยู่กับ legend นะครับ เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้ผมเข้ามาเล่นแรกๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรนะ มีอุปกรณ์ครบหรือเปล่ากูไปฟาร์มดีกว่าเว้ย เดี๋ยวถามพวกนี้ดิฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล มันเป็นใบ้กันทั้งเมืองเหรอวะ มันไม่มีใครได้ยินกูเลยเหรอ ไอ้พวกนี้เป็นใบ้ชัวร์ไอ้เหี้ย อ๋อเออมีคนไม่เป็นใบ้อยู่ เออ รับปูนไหมเฮีย รับปูนปะ โอ้ไม่มีใครรับเลย ของดีไม่เอาเลย ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ เอ้ยเฮียรถเท่าไหร่อ่ะเฮีย รถคันเท่าไหร่อ่ะ ไปจอดก่อนดิรีบไปไหน รถคันเท่าไหร่ครับ2 ล้านเลยเหรอ วิ่งเท่าไหร่เนี่ย เอ้ยรีบไปไหนเนี่ยจอดคุยกันก่อนดี อุ้ย174เลยว่ะเอ้ยแรงแรงแรง ยืมได้ปะ เดี๋ยวให้2,000ยืมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้2,000อุ้ยขอบคุณครับ โอ้แม่งเป็นคนดีจัดเลยว่ะ รถอะไรวะเนี่ย มึงอย่าเรียกรถคืนนะ กูไม่มีรถใช้ ไอเอลจีนี่ว่ะ โหลโหลเฮียอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนเฮ้ยคุยกันก่อนดี มันเก็บของหลังรถได้ปะ เก็บของท้ายรถได้ไหม โอ้มันเก็บยังไงอะบอกหน่อยดิ ผมขอยืมไปฟาร์มรอบเมืองหน่อยดิผมไม่มีอะไรใช้อะ อุ้ยกูเจอคนใจดีเว้ยเฮียเฮ้ยดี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  ฟาร์มยังไงรอบเมือง เก็บไงอะเฮีย อันนี้นี่รถอะไรวะ เทสลาเอ้ยกูมีเทสลาขับเว้ยคันละ2 ล้านเลยสวยสวยรถกูรถกูได้รถฟรีแล้วเว้ย ทำงานดำแม่งดีไหมเนี่ยทำได้ไหมวะ ถ้าผมเอาไปทำงานดำเฮียจะว่าไหมเนี่ย กด N เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด N แล้วไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย เฮียอย่าออกนะอย่ารถหายนะผมไม่มีรถขับนะ แล้วแต่มันแล้วกันเฮียผมขอยืมไปทำงานก่อนแล้วกันเด้อเจอกันเด้อ ไปละ อุ้ยมีในโต๊ะด้วย โอ้รถอย่างแรงอะทำงานดำแม่งเนี่ยหาจบคงจบปูนเนี่ยเว้ย ไม่ทำละงานธรรมดานะครับวันนี้เราไปล่าหนีตำรวจกันเนี่ย รถสะบัดชิบหายเลยรถเหี้ยอะไรเนี่ย ไปดูดีกว่าเว้ยว่ากับงานมันทำได้ไหมอ่ะเราได้รถมาฟรีแล้วครับมีรุ่นใหญ่ใจดีให้รถเรามานะครับ โอเคมาดูกันเลยว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม อะไรวะน่ะ นี่อันนี้โรงพยาบาลแล้วมั้ง ผมจำได้อยู่ผมเคยมาเล่นอยู่รอบนึงตอนแต่ก่อนผมมาเล่นนะ ตึกปูนมาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวต้องขึ้นไปดู มันมีหลายจุดอะปูนอะ เฮ้ยมีคนรับปูนว่ะกูไปขายดีไหมวะ เฮ้ยโทรศัพท์ยังไงวะ เดี๋ยวค่อยจกนะ มันโทรยังไงวะ นึงนะโทรศัพท์84596เอา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
หรอครับมีกี่อย่างพี่มีกี่อย่างพี่
มีปูนอันเดียวอ่ะรับปะ
รับหมดพี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เบลบนพี่
มันคืออะไรอ่ะ
อะ
เลเวลบนคืออะไร
อ๋อ ตรงครับอาวุธไงพี่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปผมมั่วเดี๋ยวผมขี่รถมั่วๆไปก็ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่สายตำรวจไหมเนี่ย
สายอะไรผมไม่รู้เรื่องเพิ่งมา สายตำรวจอ๋อเขาจับได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ได้ดิ
เออรอก่อนเดี๋ยวไปหาแป๊บเดียวอย่าหนีล่ะ เฮียแม่งคิดว่ากูเป็นตำรวจเหรอวะเลเบลบนคือที่ไหนวะ สถานที่ทั่วไป เลเบล อันนี้เหรอวะ craft item เนี่ยเหรอ เออน่าจะนี้แหละ มันอยู่ไหนวะน่ะ โหยังไกลเลยเฮียสนามบินมึงก็ไม่บอกกูอย่างนี้กูจะไปรู้ไหม ไปกันเลย let's go มาภารกิจขายปูนเว้ยวันนี้ อ๋อ โอ้ไอ้เฮียนั่นเอารถกูไป ไอ้เฮียรถกู โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนได้เลยแล้วกัน แม่งรถกูไอ้เฮียมันเอารถไป อย่างกับแบ็ควูดเลย นี่ผมเข้ามาเล่นเมืองใหม่นะ เพราะว่าแบบ เมืองเก่ามันยังมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเมืองเก่าผมจะเล่นตอนกลางคืนแล้วกัน อันนี้เมืองใหม่ผม มาทดสอบระบบเฉยๆผมไม่รู้จะทำอะไรด้วยวันเนี้ยมันว่างทั้งวันอะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะครับ ถ้าผมได้ไปทำงานนะ ก็ต้องขออภัยคนดูที่ดูด้วยนะครับ ไปเรเบลบนก่อน นี่ครับพิซซ่าบอยเอาคันนี้เดี๋ยวตำรวจแม่งได้ไหมวะไอ้เชี่ยนั่นมันเอารถกูไปเดี๋ยวกูไปเคลียร์กับมันก่อนมันชื่ออะไรวะ ลาเฟลอะไรวะ มันทับทวิตได้ไหมวะ ขอรถหน่อยดิ ไปทับได้ทับได้ ไปเรเบลบนก่อน เซิร์ฟนี่มันเซิร์ฟแนวแบบ FiveM mod นะแบบ สไตล์แบบ FiveM อ่ะคืออะไรก็ไม่รู้นะ ส่วนใหญ่กูไม่เล่นอ่ะแนวแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเล่นแบบ original ของ SAMP อ่ะ นี่เพิ่งเข้ามาเล่นนะดูมันคนเล่นเยอะดีดูน่าจะมันอ่ะ ดูเดี๋ยวนี้มันมีที่อะไรให้ทำวะ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่กูมาถึงแล้วเลเบล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหลโหลใครรับปูนวะฮัลโหลโหล มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยคนรับปูนอ่ะเอา โหลครับใครรับปูนครับเนี่ยคนไหนอ่ะ คนไหนรับปูนวะ
ถึงต้นไม้กู
คนไหนรับปูนอ่ะรับปูนอยู่ไหนวะ ฮัลโหลใช่คนรับปูนไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้ มันเบอร์อะไรวะ845 กำลังโทรหาขอโทรหามันก่อน อะไรวะอยู่ไหนวะเบอร์84เอ้ย โอ้มึงติดอะไรนักหนามึงคุยกับกูก่อนดิ มึงโทรเหี้ยอะไรนักหนาไอสัตว์ คุยก่อนกูจะขายปูนดูประวัติได้ไหม เออ มันชื่ออะไรวะไอ้ที่พูดกับกูอะ โหลใครรับปูนครับ ใครรับปูนวะไอ้เหี้ย เอ้ยโทษแล้วกันความหยาบคายจะเยอะนิดนึง อันนี้มันอะไรวะ โอ้ครับอาวุธ อะไรเนี่ยบูมาสเตอร์โกมาสเตอร์ คืออะไรวะ มีออฟด้วย อ๋อกล่องอาวุธ มีคาตานะด้วยวะ โอ้คาตานะนี่ของโหดเลยเดี๋ยวกูดูก่อนดิ ครับ อุ้ยมันประกอบรถได้ด้วยเหรอวะ นี่มัน FiveM เวอร์ชันอัปเกรดชัดๆเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ ฮะ หากคุณไม่มีกุญแจล็อกเกอร์ ต้องเสียเงิน 2,500 เพื่อเก็บของ กูจะบีได้ยังไงมึงดูสภาพกูดิ มันมีอะไรในตัวบ้าง โทรหามันก่อนมันอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย VP ฟรี1วันวะ อะไรวะ รถเช่า2กูรับดิ เอาไม่ได้ พวกนี้มันทำอะไรกันวะ คีย์ล็อกเกอร์ โอ้ กูไม่เข้าใจกูงง มันทำอะไรกันในเมืองเนี้ย นี่ขายของ ใครก็ได้สอนกูเล่นหน่อยดิ เล่นไม่เป็น เอามันออกยังไงอะ เอา โอ้ เสียเงิน500ไอ้เหี้ยแล้วมาตรงนี้ออกไม่ได้เหรอ ดูก่อนธนาคารมีเท่าไหร่ โอ้กูมี30,000เลยเหรอ ไปเล่นไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะนะ สมัยปีที่แล้วเลยมั้งน่ะ อยู่ไหนกันวะ เคลียร์นั่นมึง คนขายปูนรับสายดิ อ่ะ โอ้ สแปมไม่ได้อีก โทรหามันก่อน มันอยู่ไหนวะ มึงโทรหา มึงคอกับเมียมึงตลอด24ป่ะเนี่ย ใครรับ ปูน ใครรับปูน ใครรับปูน กูขี้เกียจเปิดไมค์พูดละ อาร์เธอร์ตระกูลแดงอะไรเนี่ย ไอ้นั่นน่ะมันชื่ออะไรวะ กูจำมันไม่ได้ไอ้เหี้ย ไปถามไอ้พวกนี้ดิ เผื่อมันรู้ ฮัลโหล bro มีคนรับปูนไหม bro เฮียนี่รับปูนใช่ไหม รับปูนเปล่า รับปูนไหมครับ ขออนุญาตเสียมารยาทหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมซื้อรถก่อน
อะไรวะ มึงนี่มันเป็นใบ้กันหมดเลยเหรอวะ โอ้น่าเบื่อแล้วกูไปที่อื่นดีกว่า จะขายปูนก็ไม่ได้ขายไอ้เหี้ย โอเคคนดู ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่ตลาดแล้วนะเพราะว่าผมไม่มีรถขับนะผมจะมายืมรถเขานะ ฮัลโหล bro ยืมรถหน่อยดิ ยืมรถหน่อยฮัลโหล มีใครได้ยินไหมเป็นใบ้ทั้งเมืองปะเนี่ย เอ้า เฮ้ยเฮียอย่าเพิ่งไป มันหนวกกันหมดเลยเหรอวะ โหลถามหน่อยดิถามอะไรหน่อยดิจอด เมืองนี้มันเป็นใบ้กันหมดทุกคนเลยปะเนี่ยไม่เห็นมีใครพูดด้วยเลย
ใครพูดด้วยเลย
มีไม่มีไม่มีหรอก
ใบ้ทุกคนชัวร์โอ้ อีเหี้ย เอ้ารถกู ฮัลโหล ฮัลโหลนาย รับปูนปะ
ไปครับ
ฮะ พูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
ไม่
ไม่คืออะไรรับปูนใหม่ๆเหรอ
เอาบอกพูดใหม่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โอ้ แต่ละองค์
รับสายไฟครับพี่รับสายไฟ
มีแต่ปูนเลยดิ เอ้ยอย่าเพิ่งไปดูก่อนเผื่อมี สายไฟมันเขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอ่ะมีแต่ปูนตาเสือเอาปะ
ขอผ่านพี่ผ่าน
โอ้ผ่านได้ไง จะผ่านได้ไงเนี่ย ไม่ได้
โอ้
รับหน่อยรับเธอเห็นใจผู้เล่นใหม่หน่อย
เหรียญออนพี่รับเหรียญออน
เอ้ยมีดิ มี8 เหรียญอะเอาปะ
มีเท่าไหร่อ่ะ rate เท่าไหร่ rate
มันขายเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยซื้อเลย
โอ้แล้วมารับแล้วไม่เคยซื้อโอ้โหจะรั่วเลย เอาเปล่าผมขายเลยเหรียญละ 3,000 เอาไหม
อะเท่าไหร่นะพี่
เหรียญละ 3,000 เหรียญละ 3,000
เกินละไม่ใช่ละ
อะไรเหรียญละ 3,000 เขาก็ขายกันอะไรไม่ใช่เลย เราอะมั่วหรือเปล่า
พี่ชายเหรียญออนเท่าไหร่พี่
เขาเป็นใบ้เขาไม่คุยด้วยหรอก
เขาเป็นใบ้ไม่คุยด้วยหรอก
ค่าอะไรนะครับ
โอ้โทษโทษ
ผมเองผมก็ไม่รู้นะ
โอ้โทษครับ
น่ะเขายังไม่รู้เลยเป็นไงบอกแล้วเรท 3,000
เขายังไม่รู้เลยเป็นไงบอกแล้วเรท3,000
เหรียญออนนะพี่เหรียญ่เท่าไหร่
ไม
ออนนะพี่
ใช่เหรียญออนเหรียญ3,000 ครับ
ใช่เหรียญออนเหรียญ3,000ครับ
ไม่ใช่ครับพี่มันเหลือ200ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออะไร3,000ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออะไร3,000ไม่ใช่หรอ
โอ้200 มาเลยพี่
มันเหลือ 200
โอ้
มา
ไม่ใช่เหรอ
200 มาเลยพี่ปะ
โอ้200เก็บไว้เถอะ เอาปูนเปล่ารับปูนเปล่า
เอาปูนเปล่ารับปูนเปล่า
เฮ้ยเอาเอสพันมาจากไหนอ่ะ
พี่เอาเวทพันมาจากไหนอ่ะ
ได้มาฟรีเดี๋ยวเจอข้างถนน
ได้มา
โอ้ กูเห็นมึงเบิกมึงมาตรงนี้บอกเจอข้างถนน มันเท่าไหร่
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
มันเท่าไหร่คันเนี่ย
150,000พี่
แพงชิบหายเลยวะรถเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีรถงบ30,000ไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งไป ฮัลโหลหนุ่มเหลือนายคนเดียวแล้วว่ะมีรถงบ30,000ป่ะ
ผมไม่มีอ่ะดิพี่
30,000มันซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย เอาตอบหน่อยดิ
เอาตอบหน่อยดิ
ฮัลโหลครับพี่ผมซื้อเกมแจมผมมาอยู่ตรงกลาด
โอ้ เหี้ยถามสาระกูไม่ได้อะไรเลย
พี่อยู่ตรงไหนพี่
แม่ง เอา กูมาหาขายรถ30,000หาซื้อรถเนี่ย
ผมรอตรงที่ไอ้ตรงที่ขายของ
ก็มาทำเหี้ยอะไรกันแถวนี้วะกูไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวไปดูไอ้ที่นี่ดีกว่า ผมเคยมาเล่นอยู่นะแต่กูไม่รู้แล้วว่ามันราคาอะไรเท่าไหร่ยังไง นี่อะไรวะ นี่กาลาดแบบนี้แหละต้องมีคนต้องไปถามคนนี่มาพบปะราษฎรก่อนนายก มาพบปะแล้วฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ครับ
เอ้ยพี่มีไอ้งบ30,000มันซื้อรถอะไรได้บ้างอะพี่
ไม่นะไม่รู้เหมือนกันแหละ
ฮะ แล้วพี่รับปูนปะ
อะไรนะ
แล้วพี่รับ ปูนปะ
ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
โอ้อะไรวะมีรถขับไม่มีตังค์ จะหลุดเลย
ซื้อโอซีล่ะ
อุ้ยรวยจังอะเฮีย พี่รับปูนปะพี่
ไม่รวยหรอก
พี่รับ
ทุกคนมีใครอยากได้ปูนปะ
ปูนปะพี่ ทุกคนมี
ทำไมมันรวยกันอย่างว่ามีรถขับกันหมดเลยทำไมกูไม่มีวะ โอ้
มาอยากใช้เท่าไหร่คืนนึงกี่บาทนี่กูนี่กี่พันล่ะ
อุ้ย เฮียใจดีนะเนี่ย เอ้ยทำไมเฮียเป็นตัวผู้หญิงอะเฮีย
ทำไมเฮียเป็นตัวผู้หญิงอะเฮีย
ไม่มีตังค์เหมือนกันแหละ
โอ้งั้นขอรถได้ไหมทางนั้นอะ
เอาคันนี้ก็ได้นะไปซ้อมด้วย
โอ้เอ้ยมีกล่องซ่อมอยู่ผมมีอยู่
ไม่มีซ้อมไม่มีตัวซ้อมไม่ได้
โอ้
เอ้ยแต่เฮียอย่าออกนะรถมันหายอะ
เอ้ยมีกล่องซ่อมอยู่ผมมีเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยแต่เฮียออกนะรถมันหายอะ
มันไม่หายมันไม่หายมันไม่ออกมันไม่หายนะแต่เรามันไม่หายนะ
แล้วทำไมไอ้นั่นทำไมรถผมหายอะ
ไอ้รถคันนี้มันหายนี่
ผมไปยืมรถ
ผมไปยืมรถ
รถ
ไม่ผมไปยืมรถไอ้นั่นมา
มอเตอร์ไซค์มันหายเวลามันออก
ไม่ผมไปยืมรถไอ้
มันหายอ่ะ
นั่นมามันหายอ่ะ
ไม่เขาไม่ใช่เขาสีอะไรเขาถ่ายอะไรนี่เขาทาสีลูกไอ้มันหายแหละนี่
แม่ โอเคเฮียขอบคุณมากเฮียขอบคุณที่ช่วยเหลือกันว่ะ
แม่ โอเคเฮียขอบคุณมากเฮียขอบคุณที่ช่วยเหลือกันวะ
เอาคันนี้ก็ได้เอาในบุก็ได้
โอเคครับโอเค
เอาบุ ช่วยซ่อนหน่อยช่วยซ่อนหน่อย
โอเคครับโอเค
ได้
ได้
รถอะไรวะเนี่ย
เออรถพังด้วย
รถอะไรวะเนี่ย
เออสมัยได้รถพังด้วย
ได้กูซ่อมให้เฮียก่อนเว้ยมีคนใจดีให้รถเว้ย อุ้ยมันเรียกออกมาได้ทุกคันเลยเหรอ
ไอ้นี่อยากขายคันนึงเอาไหมรถกระบะซิ
ไม่มีตังค์อะดิมี30,000อะ แบบนี้เรียกออกมาทุกคันมันไม่
วิ่งประมาณ
แบบนี้เรียกออกมาทุก
หน่วงเหรอ
คันมันไม่หน่วงเหรอ
ไม่คันนี้อะไรคันนี้วิ่งประมาณ152นี่
มันเท่าไหร่อ่ะ เก็บของได้เยอะปะ
ไป
เอา
เอา
เอาปกติได้ปกติได้ปกติได้
อะไรของเฮียวะเออขอบคุณมากเฮียสำหรับรถเด้อผมไปทำงานละ กูได้รถแล้วเว้ย <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นใบ้กันนะครับ อันนี้รถมันวิ่งเท่าไหร่วะ แลมโบด้วยเป็นไงกูมีรถแลมโบขับแล้วอ่ะ มีแรงกว่ารถไอ้นั่นเนอะอุ้ย108เลยเหรอแรงเกิน ไปแล้ว มันมีคนรับปูนไหมวะ มันทำเหี้ยอะไรกันวะวันๆนั้นในเมืองนะไม่ใช่ว่าเดินเล่นอย่างเดียวหรอวะ ตำรวจมีไหม1 2 3 4คนเฮ้ยมีอยู่ ไปแล้วหาทำงานดำงานดำดีกว่า ตำรวจก็ไม่ทันกูหรอกกูบอกเลยถ้ากูได้ขับรถอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตามก่อน เฮ้ยจอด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  จอดก่อน ไปไหนวะน่ะ อุ้ยวิ่ง200เลยเหรอ โหลโหลโหล จอดจอดจอดโหลโหลโหล จอดก่อนดิ เฮ้ยจอด กูบอกให้มันจอดไอ้เหี้ยกูอยากได้ RX7 มันโหล โอ้เหี้ยกูพังแล้วรถกู มันหูหนวกเหรอวะไอ้เหี้ย <laughs> ช่างแล้วกันไปดีกว่า ไม่ค่อยอยากเล่นกับกูเลย แต่รถเฮียคันนี้แม่งแรงจริงว่ะวิ่ง200ดีกว่ารถเทสลาคันนั้นอีก หาจกปูนดีกว่าเว้ย มีเหี้ยอะไรทำวะเนี่ย โอ้กูสาเจอคนในเหี้ย เมืองนี้มันคนมันไปอยู่ไหนกันหมดวะทำไมกูไม่เจอใครเลย เกือบตกน้ำรถแม่งเลี้ยวเหี้ยชิบหายเลยวะ ไปตึกปูนกันดีกว่า หรือว่าเขาย้ายจุดเหรอวะมันเหินได้ไหมวะ ไม่จะได้แล้วเนาะ PG แม่งเลย ถ้ามีตำรวจทำไมมันไม่จกปูนกันวะ มันกลัวเกมเหรอวะ แถวนี้น่าจะมีนะครับเพราะส่วนใหญ่เซิร์ฟต่างๆน่าจะมาทำเป็นตึกปูนกันหมดนะ กูหัดเล่นก่อนเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เมืองเนี่ย ส่วนใหญ่เล่นแต่แบบ roleplay อ่ะ อันนี้ก็ roleplay ไหมวะ เออไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเล่นเซิร์ฟ mod อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยโหลจกด้วยดิจกชิวเลยนะ จกด้วยจกด้วย
ใช่
จบไม่ได้พี่ผมเป็นไรไม่รู้กดออกรีเกมใหม่
เว ลไม่ถึง
เว
จบไม่
5
ลไม่ถึงห้า
ได้เนี่ย
โอ้จกไม่ได้เวลไม่ถึง5โอ้เกมกากไอ้เหี้ย เวลไม่ถึง5มันไม่ให้จกนะครับโอ้ โอเค เฮ้ยใครอ่ะ โหลรถสวยดีว่ะ <laughs> บูเกตตีด้วยไอ้เหี้ยมันจะกระทืบกูไหมวะ กลัวอยู่เนี่ย ทำเหี้ยอะไรได้วะเนี่ย เคคนดูเดี๋ยวผมไปฟาร์มหาตังค์ให้ได้ก่อนแล้วกัน ฟาร์มให้ถึงเวล5เดี๋ยวผมมาทำงานดำให้ดู ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้มี Lamborghini แล้วเว้ยเป็นไงเฟี้ยวปะ อย่างเท่ เจอกันเจอกัน bro